สวัสดีค่ะ มื้อนี้เฮ็ดคลิปอีกแล้วพี่น้องจ๋า ขนมเส้นน้ำยาป่าเฮ็ดเอาเอง ซื้อปลาทูมาเฮ็ดเอาเอง แม่เพิ่นเฮ็ดให้ น้ำน้อยหน่อย บ่น้อยเด้อพี่น้อง ใส่น้ำหลายอยู่เด้อ เห็นบ่ มันเดียงอะนะ มันเดียง มันเดียง นี่เลย ขออนุญาตใส่มือเลยบ่พี่น้อง ผักก็บ่มีหยังหลาย สิมีสองคลิปเดียวนี่ สิกินตำบักหุ่งพร้อม ขออนุญาตใส่มือเลยจ้ะนะ น้ำหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่านะ น้ำมันแข็ง น้ำมันไปทางพุ้นบ่ล่ะ น้ำมันไปทางพุ้นบ่ล่ะ พื้นบ่ท่อกัน บ่เสมอกันนะ แล้วจะว่าโลหนึ่งพี่น้อง โลครึ่งบ่นี่ ใส่ขนมเส้นหลายๆ เลยพี่น้อง จะว่าโลครึ่งบ่เด้อพี่น้องเอ้ย ซื้อขนมเส้นมา 2 โลพี่น้อง ซื้อมากินกับแม่ มาเฮ็ดน้ำยา ซื้อลูกชิ้น ซื้อ แม่ก็ตำขนมเส้นให้พร้อมเลย เฮ็ดสองคลิปเด้อพี่น้อง กินหลายๆ เลย น้ำยาแซ่บๆ แม่เฮ็ดน้ำยาแซ่บๆ พี่น้อง ฝีมือแม่นี่แซ่บทุกอย่าง มันแซ่บอีหลีบ่ได้ย่อง เราแล้วเพิ่นจะตักกันน้ำขนมเส้นมาให้อีกบ่ นี่เลย เราแล้วเอาน้ำเอาซ้อนมาให้ เพิ่นจะตักน้ำขนมเส้นมาใส่อีก บ่มีผักหยังพี่น้อง มีแต่ถั่วงอก มื้อนี้ผักหน่อย มีแต่ถั่วงอก ซื้อมาถุงหนึ่ง 10 บาท ถุงใหญ่อยู่ แต่ถั่วงอกมันขาว เส้นก็ขาว น้ำก็ใส <laughs> เลยบ่เห็นอีหยังเลย ข้าวเช้าข้าวเที่ยงได้กินยามบ่ายเลย ได้กิน 4 โมงเลย ยามแลงเลย ไปซื้อของมา เพื่อสิซื้อ เพื่อสิมาเฮ็ดพี่น้อง แลงเลย ตื่นสายนะ วันหยุด วันหยุด มื้อนี้เพิ่นก็หยุดให้เด้ มื้ออื่นก็ทำงาน ซื้อขนมเส้นมาเฮ็ดเที่ยง ว่าสิมากินเที่ยงได้กินบ่าย บ่ได้กินเที่ยง เฮ็ดแล้วก็มาฮอดก็บ่าย ก็สิเฮ็ดเสร็จก็ 4 โมงแล้ว พี่น้อง ถั่วงอกหลายอยู่เด้ แต่มันขาว เจ้าเลยบ่เห็น พี่น้องเลยบ่เห็น บ่มีผักใบเขียว มีแต่ถั่วงอก ซีอิ๊วขาว เส้นก็ขาว น้ำยาก็หน่อยว่าซั่น บ่ได้ซื้อลูกชิ้นมาใส่ โอ้ย บอกแม่ซื้อลูกชิ้นอยู่เด้ ลืมซื้อลูกชิ้นใส่ ขนมเส้นหลายปานใดก็เบิดพี่น้อง มักกินเส้น เส้นมันกินง่าย มักขนมเส้นตำบักหุ่งล่ะ ผู้ใดก็มัก อีสานน่ะเนาะ ทุกภาคแล้ว ทุกภาคแล้วช่วงนี้ ว้า พี่น้อง โลครึ่ง ข้อยว่าเบิดเลยแล้ว สุดยอด กินหลายแฮง ขนมเส้น พี่น้อง มดขึ้นอันที่นอนข่อยบ่ มดขึ้นที่นอนบ่ได้เด้อพี่น้อง ขอประทานโทษ มดขึ้นที่นอนบ่ได้เด้อ จานนี้เป็นขนมเส้นตำบักหุ่งว่าซั่น เดี๋ยวมีอีกคลิปหนึ่ง เบิ่งโลด จุกฮอดมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะ เบิ่งซิ บ้า ข้อยนึกว่าเขาใส่ขนมเส้นมาหน่อย โอ้ ใส่เป็นโลพุ้นเด้พี่น้อง ย้านบ่อิ่มนะ ย้านบ่หลายหลาย ใส่เอา ใส่เอาอยู่ อิ่มเลย อิ่มเลย แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งเฮ็ดจั่งใด เราจะกินลูกชิ้นนั่นพี่น้อง อีกคลิปหนึ่งกินจั่งใด อาจจะกินลูกชิ้นเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะกินลูกชิ้นโชว์ จะกินลูกชิ้นเด้อพี่น้อง อันนี้ถาดขนมเส้น สุดยอดพี่น้องเอ้ย ความแซ่บแค่กินถืกใจถืกปากเฮานะพี่น้อง แม่เฮ็ดกับแม่ก็รู้ว่าถืกปากเฮาบ่ค่อยเผ็ด ถืกปากเฮา เฮากินกันได้ก็แซ่บแล้ว หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้ว เหลือแต่ขนมเส้น โอ้ ขนมเส้นเหลือ เหลือแต่ผัก ผู้มักกินขนมเส้นเลยจ้ะ หลายปานใดก็เบิด น้ำมันอยู่ข้างล่างพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำเลยนะพี่น้อง เอาละพี่น้อง จบแล้วบัดนี้ขนมเส้น ถาดใหญ่ โลหนึ่งพู้นละ เบิ่งทรง โลหนึ่งโลครึ่งเด้อพี่น้อง <laughs> ขนมเส้นหลายปานใดก็เบิด ขออนุญาตเด้อจ้า ขออนุญาตจบคลิปเด้อพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมักก็กดไลค์ให้แหน่ มาติดตามมารับชมกินขนมเส้นน้ำยาแกงป่า น้ำยาป่าพี่น้องจ้า ซื้อมาเฮ็ดเอาอยู่เฮือนพี่น้อง ให้แม่เฮ็ดให้ ฝีมือแม่ มักก็ไลค์ ถูกใจก็แชร์ ได้มาจากเพิ่นน่ะนะ คำบอกเพิ่นพี่น้องจ้า <laughs> ขอบพระคุณหลายๆ ที่ยังรับชมและติดตามช่องอีฟ พีระดาอยู่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ